สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ หายหน้าหายตาไปนานเลยสำหรับช่วงนี้ของผมนะครับก็คือช่วงเรื่องเล่าจากกรอบสี่เหลี่ยมนะครับซึ่ง วันนี้ใส่เสื้อตัวนี้มาก็น่าจะพอเดาออกนะครับว่าผมจะนำภาพของน้องคนไหนมาให้ชมกันนะครับก็เป็นภาพของ คุณไข่ภาพนี้แหละครับ ก็ โอ้ย้อนหลังไปสมัยนู้นเลยนะครับซิงเกิลแรกนะครับไอตากาต้า ก็ช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่ เอาหมายถึงภาพที่ผมถ่ายภาพนี้ได้นะครับก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ วงหยุดพักไป1เดือนเนื่องจากมีงานพระราชพิธีถวายเพลิงพระศพของพระบรมศพขององค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ก็ กลับมาใหม่เนี่ยช่วงนั้นก็ คิดถึงน้องมากๆนะครับน้องก็มีโอกาสได้ไปโชว์ในงานเกมเกมหนึ่งที่สยามพารากอนนะครับผมก็ รีบไปแต่หัววันเลยนะครับไปรอจองที่นะครับไปตั้งแต่โอ้บ่ายนิดๆนะครับ แสดงจริงนี่เกือบทุ่ม <laughs> นะครับแล้วก็ได้ยืนอยู่แถวหน้าก็เลยได้มีโอกาสได้ถ่ายภาพน้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็เป็นภาพของคุณไข่ภาพนี้เนี่ยที่ ถ่ายนำเลือกคัดเลือกมาให้ชมกันเพราะว่าเป็นภาพที่คุณไข่ทำท่า ชูมืออย่างเงี้ยนะครับเหมือนเป็นภาพแบบ ถ้าใครได้ดูคอนเสิร์ตบ่อยๆ ภาพถ่ายจากคอนเสิร์ตบ่อยๆเนี่ยศิลปินทั้งหลายก็จะทำท่าอะไรประมาณเนี้ยแบบ ดูแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หน่อยนะครับและภาพนี้ผมชอบมากเลยคือด้านหลังก็จะเป็นรูป เพื่อนๆ พอดีเพื่อนๆเต้นกำลังเต้นอยู่พอดีแล้วก็ สีสันมัน ทำให้ background ฉากหลังมันสวยมากๆด้วยนะครับถึงแม้จะไม่เห็น หน้าของเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าแค่นี้ผมพอใจและได้ภาพสวยๆมา ได้เชยชมภาพนี้นะครับ ก็ ชอบมากๆในความยิ่งใหญ่ของภาพนี้นะครับคุณไข่ดูยิ่งใหญ่ สุดๆจริงๆครับดูเหมือนเป็นแบบศิลปินเดี่ยวเลย นะครับก็ ถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่เนี่ยของคุณไข่อ่ะก็ ต้องบอกเลยว่าคุณไข่เนี่ยเป็นสาวร่างเล็ก ที่ สำหรับผมนะผมว่าน้องเป็นคนที่แบบ จิตใจเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องเป็นคน คนหนึ่งที่โดนดราม่าอะไรเยอะแยะมากมายทั้งที่ ก็ไม่รู้เป็นดราม่าใส่น้องทำไมนะครับทั้งที่น้องก็เป็นเด็กที่จิตใจดีมากๆแล้วก็ทำอะไรเพื่อวงเพื่อ สังคมมาตลอดเลยนะครับแต่ว่าคนจิตใจไม่ดีก็เหมือนมีปัญหาทางจิตอะเนาะก็เห็นคนอื่นเป็นคนดีไม่ได้ก็ต้อง แซะต้องหาเรื่องกันอยู่ตลอดเวลาก็ เวลาเลือกคบใครก็เลือกคบคนดีๆก็แล้วกันนะครับคนจิตใจพวกนี้ดีพวกนี้ก็ ปล่อยมันไปนะครับอย่าเอามันมาเข้ามาอยู่ในชีวิตนะครับชีวิตเราจะไม่ดีตามเขานะครับแต่อย่างคุณไข่เนี่ยคบได้เลยนะครับน้องเป็นเด็กที่จิตใจดีมากๆดีจริงๆดีแบบ โอ้โห มีคนแบบนี้อยู่ในโลกใบนี้ด้วยเหรอจนกับคุณไข่โผล่มานี่แหละผมแบบทึ่งเลยน้องแบบสุดยอดจริงๆครับล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีโครงการรณรงค์ให้ออกมา ปรบมือให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยเชื้อโควิดเนี่ยก็ น้องๆหลายๆคนก็ออกมาปรบมือกัน ในโซเชียลมีเดียนะครับบางคนก็ปรบมืออยู่หน้าจอมือถือนี่แหละบางคนก็ออกมาปรบมือหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคุณไข่เนี่ย วันนั้นน้องอยู่ที่คอนโดเนาะก็จะมีน้องมี ครอบครัวน้องแล้วก็พี่น้องอะไรพวกนี้แหละแล้วก็ พี่เลี้ยงน้องก็คือพี่หมอนะครับก็อยู่ด้วยกันหลายชีวิตเลยแล้วน้องก็ ปรบมือตรงระเบียงของห้องนะครับแล้วก็ตะโกน ให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลน่ะคุณหมอสู้สู้พยาบาลสู้สู้คุณหมอสู้สู้พยาบาลสู้สู้อ่ะคือแบบโอ้ผมดูคลิปอันนั้นแล้วแบบน้ำตาไหลอ่ะคือ โอ้โห สุดยอดอ่ะคือน้องแบบ โอ้หาคำมาบรรยายอะไรไม่ถูกจริงๆนะครับจิตใจน้องสุดยอดจริงๆนะครับก็ ผมก็ช่วยแชร์คลิปนี้แล้วแหละก็หวังว่า หมอและพยาบาลจะได้เห็นคลิป อันนี้นะครับผมว่า คุณหมอคุณพยาบาลทั้งหลายก็น่าจะชื่นใจมากขึ้นแหละที่ได้เห็นคลิปอันนี้ของคุณไข่นะครับน้องก็ สุดยอดจริงๆนะครับ คือ ตัวน้องก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้ เรื่องดราม่าโน่นนี่นั่นล่าสุดก็เหมือนผลด่วน งาน General Election ก็ออกมาไม่ดีเท่าไหร่แต่น้องก็ ยังสู้ต่อไปแล้วก็ ยังใส่ใจส่วนรวมออกมาให้กำลังใจคุณหมอและคุณพยาบาลในการรักษาโรคโควิดในครั้งนี้นะครับแล้วก็ เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาทางช่อง The Scar X BNK48 ก็ลง คลิปที่คุณไข่ออกมาสอนทำแมสทำหน้ากากอนามัยผ้าแบบผ้าด้วยนะครับก็แบบ โอ้ได้ความรู้มากๆเลยนะครับผมว่าเด็กคนนี้เนี่ยแบบ สุดยอดจริงๆอ่ะมีความสามารถรอบตัวจริงๆนะครับแล้วก็การทำหน้ากากอนามัยเนี่ยโอ้มันไม่ได้ทำกันง่ายๆเลยแต่น้องทำได้เนี่ยก็ต้อง ยกย่องน้องมากๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เป็นเรื่องสั้นๆที่อยากพูดถึงคุณไข่กันก็ ไว้เดี๋ยวตอนหน้าหาเรื่องมาคุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด กระดิ่ง กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ